แผนรายได้ด้านที่ เจ็ด บริษัทมารวยด้วยกัน กองทุนผู้นำมั่นคง บ้าน รถยนต์ ทองคำ เงินสด กองทุนบ้าน แปด รางวัล รางวัลละ สามหมื่น บาท แนะนำตรงตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามสายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ หนึ่งถึงแปด กองทุนรถยนต์ สิบหก รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แนะนำตรงตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามสายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ เก้าถึงยี่สิบสี่ กองทุนทองคำ ห้าสิบ รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท แนะนำตรงตั้งแต่โมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามสายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ กองทุนเงินสด สามร้อยห้าสิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท แนะนำตรงตั้งแต่โมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส มีโมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามสายเลือด สาม ชั้น รวมสูงสุดลำดับที่ เจ็ดสิบห้าถึงสี่ร้อยยี่สิบสี่ Active คุณสมบัติและตำแหน่งเพื่อรับกองทุน Active คุณสมบัติเพื่อรับโบนัสดังนี้ หนึ่ง รหัสตัวเองต้องไม่ติดลบ สอง ทำคุณสมบัติการแนะนำตรงให้ครบตามเงื่อนไขของกองทุน สองจุดหนึ่ง กองทุนบ้านรถแนะนำตรง วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส สองจุดสอง กองทุนทองคำเงินสดแนะนำตรงโมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ห้า รหัส Active ตำแหน่งเพื่อรับ point หนึ่ง ดูแลสายเลือด สาม ชั้นที่มีสถานะตำแหน่งตั้งแต่โมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้มีวันติดลบ สอง รักษาคุณสมบัติสถานะตำแหน่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ สาม สถานะตำแหน่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดแต้มเต็มในเดือนแรกที่ปรับขึ้นตำแหน่งเดือนต่อไปคิดแต้มให้ครึ่งหนึ่ง สี่ กรณีตำแหน่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถรักษาคุณสมบัติได้คิดแต้มให้ในสถานะตำแหน่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า กรณีตำแหน่ง ซูเปอร์ วี ไอ พี ไม่สามารถรักษาคุณสมบัติตำแหน่ง ได้คิดแต้มให้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเต็ม ชั้นลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ชั้นหลาน สามสิบ แต้ม ชั้นเหลน สิบสอง แต้ม คิดคำนวณแต้มตามสายเลือดสามชั้น ดังนี้ ตำแหน่งซูเปอร์ วี พี ชั้นลูก ห้าร้อย แต้ม ชั้นหลาน หนึ่งร้อย แต้ม ชั้นเหลน สี่สิบ แต้ม ตำแหน่ง วี ไอ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก หกสิบ แต้ม ชั้นหลาน สิบห้า แต้ม ชั้นเหลน หก แต้ม ตำแหน่ง วี ไอ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก สิบ แต้ม ชั้นหลาน แปด แต้ม ชั้นเหลน สอง แต้ม โมบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก เจ็ด แต้ม ชั้นหลาน สองจุดห้า แต้ม ชั้นเหลน ศูนย์จุดห้า แต้ม โมบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก สอง แต้ม ชั้นหลาน ศูนย์จุดห้า แต้ม ชั้นเหลน ศูนย์ แต้ม บ้าน รถยนต์ ทองคำ เงินสด คุณก็มีสิทธิ์ครอบครอง แค่ลงมือทำ ร่วมกันเป็นทีม สำเร็จกันทั้งทีม ภีมคอฟฟี่ ยี่สิบสอง อิน วัน